สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดเล่นโคลนหรือว่าไอ้หนุ่มตี๋ จากแดนมังกร SANY SY สองร้อย C อ๋อ เล่นเลนพี่น้อง หาปลาไหลกันหน่อย เมื่อคืนฝนตกก็ ไล่โคลนออกก่อนครับ ไล่ออกแล้วก็จะขุด นี่ครับ ฝั่งนี้นี่ แต่ง slope สองชั้นนะครับ เดี๋ยวจะเอาเอา เลนหรือว่าเอาโคลนออก โดยวิธีการก็คือขุดให้ลึกลงไปครับนะ ลึกลงไปเอาดินแข็งออกแล้วก็ ตัดเลนออก ก็จบครับนะ SANY SY สองร้อย C หรือว่าไอ้หนุ่มตี๋จากแดนมังกร นี่ก็ ถือว่าเป็นรถขุดที่ คุณภาพอีกค่ายหนึ่ง แกะมาสองฤดูกาลนะหรือว่าสองฝน ดูการทำงานก็ ก็โอเคครับนะ เครื่องยนต์ยังเผาไหม้ได้ดี โครงสร้างดูหล่อสีสันได้ เครื่องยนต์ได้นะครับ มิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ เป็นสี่สูบ คอมมันเร็วนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่สูบเทอร์โบ รถขุดขนาด ยี่สิบ ตันพี่น้องก็จะ อาจจะปัจจุบันเนี่ยแถวโซนภาคอีสานก็จะ เช่ากันประมาณเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น ครับนะ แสนสอง อ่า หนึ่งแสนถึงแสนสองนะครับ แล้วก็คนขับ คนขับด้วยนะครับ หมายถึงว่าคนขับ เจ้าของรถต้องให้ต้องมีคนขับด้วย แถมคนขับไปเลยคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าอัตราการส่งส่งงวด นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก SANY สองร้อย C นี่ประมาณ หกหมื่นครับนะ หกหมื่น หกหมื่นสองประมาณนี้นะครับ ดาวก็ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่พี่น้องเงินสดก็สามล้านเก้าหมื่นรุ่นนี้ ก็ได้รับความนิยมเยอะเหมือนกันครับสำหรับ สองร้อยสี่ เป็นสี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับมิซูมิชิ made in Japan หนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังม้าครับวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาทีปุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร กระบอกไฮดรอลิกสีดำสี่ตัวหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ การควบคุมหน้าปัดก็จะเป็น เป็น touch screen นะครับเหมือน iPad ช่วงล่างไบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวตัวเดินคายาบ้าครับปั๊ม เค สาม บี อืมอ๋อ โอ้ เออไม่ได้ครับลงไม่ได้นะ ต้องค่อยๆแทงครับ ก็ ค่าตัวไม่แรงนะครับไม่แรงสำหรับ SANY ปัจจุบันก็ยังดูแลโดย SANY ไทยยนต์ครับ สามล้านเก้าหมื่น เงินสดนะพี่น้อง ก็ทำงานได้ อ่ะปัด เป็นงานโอ้นี่บ่อครับบ่อยังไม่เสร็จนะ ฝนตกก็ไล่โคลน มาซีกหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวขุด ขุดใส่ดำครับ ขุดใส่ดำวิ่งดินแข็ง นี่ตรงนี้จะดึงขุดแล้วครับตรงนี้ขุดลึกแล้วนะ ที่มีน้ำนี่ นะครับนี่ลึกไม่ลึกดูเอาพี่น้องนี่ มี slope สองชั้นเลย <coughs> น้ำน่าจะเหลือเฟือครับเป็นจะเห็นได้ว่ามีมีมีแท่งประปาครับนะ ประปาเพื่อจะ ใช้ในหมู่บ้าน ชมไปบ่นไปกับชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ่า จ้วงเลนอย่างเดียวเลย แต่แปลกครับบ่อนี้ไม่มีปลาไหลพี่น้องปลาไหลหรือว่าเอียนบ่มีเลย อืม อ่ะโยนลงไป ก็จะ จะจะเปื้อนหน่อยครับรถขุดนะ โดยจ้างอัตราจ้างกันปัจจุบันนี่วันละ สี่พัน นะพี่น้อง สำหรับรถขุดขนาดใหญ่ยี่สิบตันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่ วันละ สี่พัน แต่ว่าเชื้อเพลิง ผู้รับเหมาต้องจ่ายให้นะครับหรือว่าผู้ผู้จ้างต้อง ต้องเติมเชื้อเพลิงให้นะครับ นั่นคุณจะเหลือประมาณวันละ สี่พัน นะครับหนึ่งเดือนก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ นั่นคือ อการเช่านะครับเช่าเครื่องจักรหนัก แต่ก็ใช้กัน เช่ากันประมาณน่าจะ คือถ้าแถวถ้ารูปแบบบริษัทหจก.ก็จะหกเดือนขึ้นนะครับหกเดือนขึ้น แต่ถ้าเป็นแบบบ้านๆก็ หนึ่งเดือนสองเดือนก็ได้ครับแล้วแต่ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนถ้าท่านที่จะเล่นรถขุดนะครับก็ลองคิดดู จริงๆถ้าส่งเดือนละหกหมื่นนิดๆเราก็ส่งประมาณ อ่า สองพัน ต่อวันครับนะ สองพัน สองพันเจ็ดสิบ บาท ประมาณนี้ คุณจะต้องหาให้ได้นะครับหาให้ได้ไม่ว่าจะฝนจะตกแดดจะออก น้ำจะท่วมนะครับ วิธีก็คือเขาจะหาช่วงหน้าแล้งนะครับหน้าแล้ง หน้าแล้งนี่หาได้วันเป็นหมื่นนะครับรถขุด อ่า บางวันก็ถ้าเราได้หนึ่งหมื่นก็ส่งได้ห้าวันนะครับ บางวันก็ได้หกพัน เจ็ดพัน หมื่น สองหมื่นก็มีครับนะแล้วแต่ นะแต่ว่าบางวันก็ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ออกงานครับนั่นคือ ข้อเสียของเขา ธุรกิจรถขุดว่าเครื่องจักรหนักคือมันจะมีค่าค่าค่าซ่อมบำรุงพี่น้องนะครับเราได้มาก็เผื่อการซ่อม ด้วยครับนะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนั่นครับคือ รายได้ดีแต่ว่าค่า ค่าซ่อมบำรุงก็หนักเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะต้องทำบัญชี นะครับทำบัญชี ทำบัญชีแล้วก็จัดการก็อยู่ได้ครับนะ ทำยังไงถึงจะมีงานทั้งปี อันนี้ก็น่าคิดครับ ทำไงถึงจะมีงานทั้งปี ก็ อาจจะ จริงๆแล้วรถขุดทำงานหกเดือนเจ็ดเดือนก็อยู่ได้ครับนะเพราะว่า คุณอาจจะทำ ทำวันละหมื่นเนาะ เฉลี่ยวันละหมื่นจริงแต่ว่าได้ได้ประมาณหกเดือนนะ หกเดือนร้อยแปดสิบวันนะอืม แต่อีกอีกหกเดือนคือคุณจอดนะคิดอย่างนี้ก็ได้ครับนะก็คือเอาเอาตัวที่ ที่ได้นี่ไปไปส่งงวดนะครับ อันเดือนหนึ่งเราหาอาจจะ หาดีๆก็ได้ถึงสามนะครับ สามงวดด้วยกัน หนึ่งเดือนส่งได้สามเดือนนะครับ แต่ปัจจุบันรถขุดก็มีให้เลือกเยอะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นรถจากแดนแผ่นดินใหญ่หรือว่าจาก ญี่ปุ่นนะครับ จากจีนจากเกาหลีจาก ญี่ปุ่นนะครับหลักๆก็มีให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็ ราคารถก็จะค่าตัวรถจะถูกลงครับปัจจุบันเพราะว่าตลาดแข่งขันกันเยอะนะครับถ้า ค่ายไหนที่ ค่าตัวสูงไปก็จะอาจจะ อาจจะขายยากครับนะเพราะว่า ขบวนการหรือว่าวิธีการการทำงานเหมือนกันหมดนะครับนะครับ เครื่องยนต์ก็อาจจะเดียวกันปั๊มเดียวกันตัวเดินเดียวกันก็มีครับนะบางค่ายนะ อืมก็ ทำให้เซียนรถขุดนั้นตัดสินใจได้ครับว่าจะเลือกใช้ ตัวไหนอ่ะดูอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับ เอ้ไม่ธรรมดานะนี่ แตงบ่อเดี๋ยวต้องเอาดินออกให้หมดนะครับเนี่ย ต้องสูบน้ำออกด้วยนะ <laughs> แต่ว่าดีครับดินแข็ง ฝั่งนู้นนี่แข็งนะครับ เจาะไปแค่ ห้าสิบเซนเอาโคลนออกก็แข็งโป๊กครับรถดำวิ่งได้ สนใจ SANY ก็สอบได้สอบถามได้นะพี่น้องสนใจ SANY สอบถามได้หรือว่าจะปรึกษาชาติเจริญทรัพย์ได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองได้ข่าวว่าจะเปิดศูนย์ที่สุรินทร์นะครับเร็วๆนี้นะ นะน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดครับนะยี่สิบเจ็ด อ่า พฤษภาตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่ วันนี้ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะ ก็น่าจะ เปิดครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ แวะชมได้ครับที่จังหวัดสุรินทร์กับ SANY ไทยยนต์นะครับ จะมีหนึ่งร้อยสามสิบห้า น้องหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี ก็โอเคนะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี นี่ รถขุดขนาดสิบสามตันครึ่งนี่แล้วก็สองร้อย ซี สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี หรือจะเป็นยักษ์ใหญ่ก็มีครับนะยักษ์ใหญ่ สามเจ็ดห้าหรือว่าห้าร้อยนะครับมีหมดอ่ะ ก็ชมไปวนไปนะพี่น้อง ถนัดถนัดอาชีพไหนก็จัดไป ถนัดรถขุดก็จัดไปครับ ถ้าไม่ถนัดก็ จัดอย่างอื่นก็ได้ ไอ้ที่ คือเขาสูบน้ำไว้นานนี่เป็นเป็นโคลนนะเป็นเลนนะพี่น้องถ้าถ้าปัดดูนะผมคิดว่าดินแข็งนะ ไม่กล้าเดินลงไปครับดูดิโอ้ อือ โอ้ <laughs> ตรงนี้ขุดไว้แล้วครับเนี่ย ต้องระวังครับต้องระวัง ต้องแทงครับนะอ่า แล้วเขาจะเปิดฝั่งนู้นให้ลึกๆเลยนะครับให้ลึก ลึกสี่ห้าเมตรแล้วก็เอาเลนลงไป ก็โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ เวลาหมดหมดเวลาครับพี่น้อง จบด้วย SANY SY สองร้อย C สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าเข้าไปดู YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck มีให้ชมหลากหลายครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ